เมื่อเวลา 8 นาฬิกาวันที่ 19 สิงหาคม 2567 ค่ะ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาศาลตรวจนัดพยานหลักฐานในคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญายื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตรในความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่ห้องพิจารณาคดี 913 กรณีให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศของเกาหลีใต้เมื่อปี 2558 มีเนื้อหาพาดพิงสถาบันเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะล่าสุดค่ะ 8:50 น.นายทักษิณเดินทางถึงศาลอาญาแล้ว โดยเปิดเผยค่ะว่าไม่มีความกังวลใจอะไรพร้อมต่อสู้คดีค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากพื้นที่สน.พหลโยธิน และตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 ร่วมกับตำรวจศาลและพนักงานรักษาความปลอดภัยร่วมกันดูแลความเรียบร้อยโดยรอบพื้นที่บริเวณศาลอาญาค่ะ ทางนี้ค่ะนายทักษิณได้รับอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวโดยตีราคาประกัน 500,000 บาท ซึ่งนายทักษิณค่ะนำสมุดบัญชีมาประกันไว้และศาลกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลค่ะ